สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องครับ เมื่อนี้ก็มีแนวทางตัวเลขของอาจารย์ชายแดนครับมาฝากพี่น้องที่บ่ว่าจะเป็น เลข วันเสาร์ครับพี่น้องเนาะเลขเด่นวันเสาร์แล้วก็ เลขสี่เซียนรวมไปถึง เลขล่างเนี่ยนะครับผมครับเขามาสองงวดติดแล้วครับพี่น้องเนาะ อาจารย์ชายแดนครับผมล่าสุดบางหันเพิ่นกะ ให้เลขวิ่งล่างห้าเป็นหลักสิบ สองตัวล่างครับผม เน้น มีห้าเจ็ดห้าสามแล้วก็ ห้าศูนย์ครับผม ห้าไม่ไปหน่วยครับพี่น้องเนาะเพิ่นบอกเลยครับผมห้าจะต้องเป็นหลักสิบห้าศูนย์เต็มเต็ม อาจารย์ชายแดนครับผมเลขติดวันอาทิตย์เจ็ดครับ เอางวดนี้มาแล้วนะครับผม ครับอาจารย์ชายแดนมาแล้วครับพี่น้องเนาะ ครับก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับอาจารย์ ก็มาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณอาจารย์ชายแดนเด้อครับผมครับ เช่นเคยครับพี่น้องเนาะครับฝากเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์และก็อูน้ำชัยในเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลข กับอาจารย์กันเลยครับ อาจารย์ครับ
ฮัลโหลครับ
ครับเก่ามาเชียร์สวัสดีครับผม
ครับ สวัสดีครับ
<laughs> อาจารย์ครับผม ครับ โอ้ได้หลายวะครับผมหาศูนย์
โอ้ย ได้สามใบ
<laughs> สามใบ
ครับตามดอกไอ้หาสามมาจะได้อยู่สิบหกใบ
โอ้ครับผมสิบหกใบก็อิ่มได้แล้วครับ
แปดหาสาม
ครับผม
หาศูนย์ได้สามใบหนึ่งโอ้เสียดายจัง
ครับ โอ้ดับหาหลักหน่วยสุดยอดเลยอาจารย์
เออมันก็อันนี้มันลอยก็งวดนะนายที่ดับลักหน่วยนี่
ครับ
ลอยก็งวดแล้วแต่ว่าอาจารย์ก็ เบิ่งมันอยู่แต่ว่าบ่เคยเว้าบ่ฮู้อยู่
ครับผม ครับ
แต่ว่างวดนี้ งวดนี้มันกระจายกระจายหลายเติบอยู่งวดนี้
กระจายยุ่นมาครับ
ครับกระจายนิดนึง
ครับ
แต่ว่า อ่า มันก็ อาจารย์เพิ่งจะไปเอาโทรศัพท์มาตอนเช้านี่เองเอาให้โทรศัพท์ไปให้ร้านก็ปลดล็อกให้
ครับผม
มันโทรออกก็ได้ร้านมันไปกดไอ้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 นั่น ล็อกไอ้
อ๋อ
เจ็ดมันไปกดแล้วมันเลยล็อกเครื่องเลยล็อกเลยครับ
เมื่อวานนี่ก็โทรไปเยอะอาจารย์
โทรไปไอ้โทรศัพท์อยู่ที่นั่นอยู่ที่ร้านค้านั่นอยู่ที่ไอ้
โอ้โอ้อยู่เขาสอบอยู่
เขาก็สอบอยู่เขาเขาบอกว่ามีโทรสายมาอยู่ฉันก็บอกอยู่เดี๋ยวมาเช้า
ครับ ครับผม
กดได้แล้วทีนี้โทรออกได้แล้ว
สบายนะอาจารย์แบบนี้ครับผม
ครับ
ครับ
โอ้ยคิดบ่ได้ ดีขึ้นแล้วเนาะ
ก็ มันปวดทั้งในไหมอาจารย์
ครับมันแต่มันมันปวดแต่กระดูกนั่นแหละแต่มันกินข้างในครับมันกินลึกตัวนี้
ปวด ปวด ครับ มัน จองฟันจองอย่างไปหมดเลย
ครับ
ตรง
บ่มีหยังดอกเดี๋ยวก็หายใจเย็นมันหายมันหายซ่าจังน้อย
ครับ ครับผม
แต่ก็หายดอกบ่มีหยังดอก
ครับ
ถ้าเขาบ่กินเหล้าบ่หยังจะหายไว้ถ้าพวกกินเหล้าขาวเราหยังจะหายซ่า
ครับผม
ถ้าเขาบ่กินเหล้าหยังหายไว้อยู่ดอก
ครับ
บ่เกินสองอาทิตย์ก็สนิทแล้ว ประมาณสองอาทิตย์
<laughs> ครับผม
ครับ
ค่อยๆดีไปนะครับ
ครับ เป็นไงหมานบ่
โอ้ยประมาณเลยอาจารย์ <laughs> เป็นน้ำเหลงนี่แล้วอาจารย์ความเครียดขึ้นเลย
โอ้ยแล้วมันบ่เกี่ยวหรอกมันจะเป็นก็เป็นอ่ะนี่
<laughs> เดี๋ยว ครับ
มันเป็นทุกคนเลยนี่มันอยู่ในตัวเราแบบมะเร็งแหละแล้วว่าผู้ใดสิเป็นไว้เป็นซ่ากันเอง
ครับผม ครับ
เชื้อไวรัสมันอยู่ใต้ผิวหนังเขานี่ตัวนี้มีทุกคนครับ
ครับ
งวดนี้ ก็ เอาบนก่อนเนาะ
เอาบนก่อนนะครับ
บนเนี่ย หลักร้อยมันได้หนึ่งกับศูนย์
หลักร้อยหนึ่งกับศูนย์
ครับ วิ่งบนศูนย์กับสาม
วิ่งบนศูนย์กับสาม
ครับ เอา จับสองตัวเลย
ครับผม
เจ็ดสอง
เจ็ดสอง
แปดสอง
แปดสอง
แปดสาม
แปดสาม
เก้าสาม
เก้าสาม
ครับเอ่อสองสองตัวได้สี่คู่ครับ
ครับ
แล้วก็เอาสามตัวมีอยู่สามคู่
สามตัวบน
หนึ่งแปดสอง
หนึ่งแปดสอง
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ครับ
ครับผม
เลขเฉพาะครับข้างบนนะ
ครับผม
ครับ แต่ว่า หน่วย ห้ามติดหนึ่ง ดับหน่วยบนคือหนึ่งเรื่องวันนี้
ดับหน่วยบน
ครับคือหนึ่ง
เลขเลขถ่ายจะเป็นหนึ่ง
ครับ
ครับผม
ให้เป็นสามเป็นยังก็ได้จะเป็นหนึ่งเลขอ่ะ
เลขหลักหน่วยครับ
อันนี้ ร้อยยี่สิบสี่งวดบ่ต้องเพี้ยนดับหน่วยบนเนี่ย
ครับผม
บอกไว้บางเนี่ยแต่มันบ่มีหนึ่ง
ไม่มีหนึ่งได้ครับผม
ครับงวดที่แล้วบ่มีศูนย์
เอาอยู่ ครับ
ครับ
เราแนวโน้มเป็นแต่มีหามมีหยังบ่ครับผม
งวดนี้บ่
ครับ วันเสาร์
มันเสาร์บนหนามีนะครับ
อืม
บ่บ่บ่มีเลขนั่นเลย
อาจารย์ให้วันอาทิตย์เนี่ยโอ้ เบิ่นหน้า มาเบิ่นหลังเนาะอาจารย์เนาะมันเบิ่นอีหลี
ครับ ครับ แต่งวดนี้บนบนหนาเบิดนี่ครับ
ครับ
ข้างบนแต่ แต่ดูแล้วบุบหนาเบิ้ลครับ
ครับ
ก็น้องมันสัญจรพร้อมงวดนี้แม่นบ่
แม่นครับ
เมื่อวานโอ้มื้อเช้านี่เปิดดูตอนที่เอเจ็ดโมงครึ่งนี่ไปเปิดอันนั้นเปิดไอ้เบิ่งก็ว่าไปออกที่ไหนออกที่อะไรพังงาบ่
ครับ
พังงานี่แหละครับ
ข้างหน้า
โอ้ยบ่ฮู้เรื่องของเล่าเลยโทรศัพท์เปิดเบิ่งหยังบ่ได้อย่าเบิ่ง
นี่
YouTube ไปก็บ่ได้เบิ่ง
ครับ
<laughs> มืดตึ๊บหมดเปิดล็อกเครื่องบ่ได้
ได้แล้วนะอาจารย์มันไข้แล้ว
ได้นะครับ
นี่ก็วิ่งล่าง
เดี๋ยว เดี๋ยวอาจารย์สิให้เอาไปวิเคราะห์เองเด้อนี่เลขล่างนี่นะ
ครับเลขล่างมาครับ
ครับ เอาเอาเลขล่างเอาไปวิเคราะห์เองเด้อ
วิเคราะห์เอง
มีอยู่สิบเอ็ดมีมีอยู่สิบเอ็ดสูตรเดี๋ยวอาจารย์เฮ็ดไว้นะ
โอ้ มันมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันมันมีหนึ่งตัวสองตัวหรือมีสามตัวเดี๋ยวอาจารย์สิบอก สูตรหนึ่ง
ครับ
เขียนไว้เด้อสูตรหนึ่ง
ครับ
เขียนเลขหนึ่งไว้ หนึ่งได้สองตัวเดียว
สองตัวเดียว
สูตรสองได้ได้หกกับสอง
หกกับสอง
สูตรสามได้สองกับเก้า
สูตรสามได้สองกับเก้า
สูตรสี่ได้ห้ากับหก
สูตรสี่ได้ห้ากับหก
สูตรห้าได้เจ็ดตัวเดียว
สูตรห้าได้เจ็ดตัวเดียว
สูตรหกได้หนึ่งกับสอง
สูตรหกได้หนึ่งกับสอง
สูตรเจ็ดได้หนึ่งกับสอง
สูตรเจ็ดได้หนึ่งกับสอง
สูตรแปดได้ศูนย์กับเจ็ด
สูตรแปดได้ศูนย์กับเจ็ด
สูตรเก้าได้เจ็ดกับเก้า
สูตรเก้าได้เจ็ดกับเก้า
สูตรสิบได้ศูนย์หนึ่งสอง
สูตรสิบได้ศูนย์หนึ่งสอง
สูตรสิบเอ็ดได้ห้าหกเจ็ด
สูตรสิบเอ็ดได้ห้าหกเจ็ด
นี่แหละนี่คือคือสูตรอ่าอ่าของอาจารย์มีอยู่สิบเอ็ดสูตรเลขล่าง ครับ
อืม
แต่ว่าที่นี่ อ่าห้า ดับหลักสิบ สูตรสิบสอง
ห้า ครับ
สูตรสิบสองห้าดับหลักสิบ
ห้าดับหลักสิบ
สูตรสิบสามเก้าหลับดักหน่วย
เก้าดับหลักหน่วย
ครับเอา งวดนี้ข้างล่างเนี่ยห้ามติดเก้าเด้อ
ข้างล่างไม่มีเก่า
บ่มีเก้าหรอกถ้ามาได้ก็คือเก้าสองตัวเดียวเก้าจะอยู่หลักสิบ
ครับ
ครับนี่แหละ แต่นี่แหละเอาไปวิเคราะห์เบิ่ง แต่อาจารย์วิเคราะห์มาอาจารย์ได้ ได้สี่คู่
ครับผม
โอ้ได้หาคู่อาจารย์วิเคราะห์มาหาคู่ลองลองลองจับเบิ่งเด้อไปพิจแล้วค่อยตัดเอาออก
ครับผม
ถ้ามันอันน่ะ ได้มาสองเจ็ด
สองเจ็ด
หนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ด
หกเจ็ด
หกเจ็ด
สองห้า
สองห้า
เก้าสอง
เก้าสอง
ครับแต่แต่ห้าสองนี่บ่ต้องซื้อแต่ซื้อซื้อสองหาได้เพราะว่าห้ามันดับหลักสิบเด้อ
โอ้
ครับ
ซื้อสองหาได้จะซื้อหาสอง
ครับเหมือนเหมือนอาจารย์บอกเมื่อที่แล้วแหละ
ครับผม
เห็นบอกอาจารย์มุเสือมันแตะกอนนี่อาจารย์เป็นเล่นหนึ่งหาว่า มันจริงๆต้องหาหนึ่ง
ตอนนี้
แต่ไปไปลั่นไปลั่นหนึ่งหาเจ้าของมันหนึ่งหา
<laughs>
หามันหามันไอ้หนึ่งมันดับหลักสิบ
ครับ ตอนนี้
ตอนนี้บ่ลั่นมันตามปล่อยตามธรรมชาตินี่อาจารย์ชอบลั่น
ตอนนี้ดับดับหลักหน่วยคือเก่าดิครับ
ครับ
ว่าหันดับหลักหน่วยหา
อ่าครับ
วันนี้ก็หากับเก่าไหมว่าอาจารย์
ครับงวดที่แล้วเนี่ย
โอ้โอ้อาจารย์
ดับหลักสิบคือแปดงวดที่แล้ว
ดับหลักสิบคือแปด
งวดที่แล้วเนี่ยไอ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 ตัวเนี้ย ดับหลัก ดับหลักสิบ แปดสิบเจ็ดงวด ดับหลักหน่วยร้อยสิบเอ็ดงวด
ครับ
อันนี้บ่ต้องผิด บ่ต้องผิดจักเทื่อเนี่ยมันอันนี้มันสองปีกว่าเลยรับหลักหน่วยล่างเนี่ย
วันนี้ดับเก้า
ครับมันจะได้แคบลงนะได้วิเคราะห์ซอยกัน
หานี่ดับหลักสิบ
สิบครับสิบล่าง
หน่วยไปได้
หน่วยไปได้อุ้ย ครับ
อืม แต่
ถ้าสองหาหรือหกหาอะไรนี่ไปได้แต่ว่าหาขึ้นก้อนบ่ต้องเอาหรอก
ครับ ครับผมบ่บ่คือยังงวดว่าหัน
ห้าสองห้าหนึ่งห้าสามนี่บ่ต้องไปซื้อ
<laughs>
อันนี้
ซื้อสองหาได้
ครับ เก้านี่ก็หนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้านี่บ่ต้องไปซื้อถ้าเป็นซื้อเก้าสองเก้าหนึ่งเก้าสามนี่ได้อยู่ครับ
ครับ อืม นี่แหละครับผม
แต่ว่านี่มันก็ร้อยกว่างวดนะครับก็บ่แน่หรอกว่าอาจจะหลุดได้
อาจารย์มันเป็น
แต่ว่าอาจารย์
คือยังงวดว่าหันดับหลักหน่วยมาเป็นหลักสิบนี่แหละอาจารย์
ครับมันก็จังซั่นแหละครับ
ระวังเก้าสอง
มันมัน ครับอันนี้ลองไปเบิ่งวิเคราะห์เบิ่งอันนี้มันสูตรสูตรล่างอาจารย์มันนี่แหละมันจะมีอยู่สิบสามสูตร
ครับ
สูตรไอ้ดับหลักหน่วยหนึ่งดับหลักสิบหนึ่ง แล้วตัวที่วิ่งมันจะมีอยู่สิบเอ็ดสูตรนี่คือคือตัวล่าง
ครับ
เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวจะจะนั่นไปให้อยู่เดี๋ยวจะส่งไปให้สูตรทั้งหมดเลย
โอ้
เดี๋ยวอาจารย์นี่รวบรวมกันมันหลาย
ครับอาจารย์ นี่แหละครับ
อันนี้มัน เป็นสูตรโอ้ยากเฮ็ดยาก
<laughs> ครับ
เฮ็ดยากมาก แต่ไอ้ไอ้ที่ที่งวดงวดที่ งวดงวดงวดที่ได้ศูนย์งวดที่แล้วนี่มันคือสองเนอะ ได้ศูนย์ตัวเดียวแต่มันงวดนี้มันได้สอง
อันอันไหนอาจารย์
ไอ้บอยไอ้ไอ้สูตรนี่งวดงวดที่แล้วเนี่ย ที่งวดมันได้ศูนย์น่ะ มันได้สอง
ครับ
งวดที่มันได้ห้ามันได้เจ็ดงวดนี่ งวดที่อาจารย์ให้วิ่งหาคือ
อืม
มันมันมันให้เจ็ดแต่ว่าศูนย์อาจารย์ว่าศูนย์มันมามามาแค่สองตัวเองอาจารย์เลยโบนั่นเลยให้เป็นเป็นตัวกันนะ
ครับ
งวดนี้ก็ลองเบิ่งมันสิเป็นจังได
วันนี้วิ่งเจ็ดบ่อาจารย์
ครับวิ่งเจ็ดครับวิ่งเจ็ดตัวเดียวงวดนี้
วิ่งเจ็ดล่างเนาะ
ครับเจ็ดล่างตัวเดียวครับ คือจักสิรุดบุรุษกับหูกันแหล้ว
<laughs> ลองเบิ่งครับผม แต่ว่าเจ็ด
เจ็ด
อาจารย์ว่างเป็นหลักหน่วยไว้
ครับ เจ็ดมันจะมาหลักหน่วยสองมันจะมา หลักสิบบ่
ครับ
หรือมันจะกลับกัน
นี่จะเป็นเก้าเจ็ดเอา
แต่งวดนี้
<laughs> จะเป็นเก้าเจ็ดซะ
ครับ
<laughs> ครับผม
ถ้าแต่ว่าเขาเจ็ดมากหัวเราะกักๆเลยเนาะ
เอ้ยหัวลอยยังอาจารย์ <laughs> ได้อยู่บ่ เก้าเจ็ดก็ได้ดิอาจารย์
บ่ ฮะ
ดับหลักหน่วยนี่ไปหลักสิบนี่
ก็
เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ดก็ได้กันนะเนาะ
โอ้ อย่าเผลอครับพี่น้องเนาะ
ครับแต่อาจารย์ที่อาจารย์จัดไว้มีสองหาตัวนี้ซื้อลอตเตอรี่ไว้แน่ละสองหาสองเจ็ด
ครับ สองหากับสองเจ็ด
ยัง ครับสองหาสองเจ็ดครับ เก้าเก้าสองนี่เก้าสองเพิ่งได้สองใบเอง
ครับ
นั่น
ที่ซื้อในนี่แหละที่ครับผม
ก็อาจารย์ก็ซื้อไปของอาจารย์นะบ่ได้ซื้อมึง
บอในในในหาตัวนี่เนาะที่อาจารย์จับมา
มึงผู้อื่นหรอก แต่ซื้ออยู่ในนี่แหละอาจารย์ซับซับไปซับมาอยู่นี่แหละ
ครับ ครับ
สองเจ็ดได้มาแปดใบแล้วสองห้าได้มาเก้าใบ
โอ้ ครับ
แล้วก็
เก้าสอง
เก้าสองเพิ่งได้สองใบ
ครับ
มันบ่มีเก้าสอง ทั้งอาจารย์ดังเก้าสองนะ
อืม
แถวสีเกียรตินี่
ก็มักน้ำอยู่อาจารย์มักน้ำอยู่
ครับ แต่ว่าแต่ว่าหนึ่งนี่มันก็ หนึ่งมันมาหน่อยนะมัน
อัน
อาจารย์ว่าหนึ่งอาจจะบ่มาตรงนี้แต่จะมามาสอง
ครับ
หรือแต่ถ้ามันหนีมันมันจะเป็นเก้าเจ็ดทันทีหรือว่าเนี่ย <laughs> หรือหกเจ็ดพอจะกลับหัวกลับตายบ่
<laughs> ระวังนะ ครับสัญจร
<laughs> เหรอ
เอา
เป็นไงน้ำเชี่ยน้ำเชี่ยอะไรตัวใดงวดนี้
ลองเบิ่ง น้ำเชี่ยบ่ครับผม
ครับ
น้ำเชี่ยอัน
เลขแม่นเขา
เรา อันอยากมักไปทางบ้านเลขที่บ่ล่ะครับผมบ้านเลขที่
ร้อยยี่สิบหกกับสามร้อยยี่สิบอาจารย์
หนึ่งหนึ่งสองหกบ้านเลขที่ กับอันสามร้อย ยี่สิบ มันจะมา
สามร้อยยี่สิบบ่
ครับ สามร้อยยี่
ศูนย์สองศูนย์สองศูนย์สองนี่ก็บ่คงมาหรอก
ศูนย์สาม
หน้าหน้างวดนี้ อาจจะเป็นศูนย์สามเลย
ครับ
ศูนย์สามเป็นได้ศูนย์สองเป็นได้เพราะว่างวดนี้มันอาจารย์บอกว่ามันจะออก มันจะออกอ่ะ คู่ขี้
ครับ
งวดที่แล้วมันออก
ศูนย์สามได้
คู่ขี้เนาะก็ออกไอ้ขี้คู่
ครับ
งวดที่แล้วมันออกขี้คู่งวดนี้มันออกจะจะออกคู่ขี้อาจารย์มาแล้วนะ
เอาลองเบิ่งครับผม
<laughs> เอาเนี่ย
ครับ
เอาเอาสิบเอ็ดสูตรไปไปเทียบคนอื่นในเด้อ
ครับผม
ลองเทียบเบิ่งเพราะมาอาจารย์ไอ้โทรศัพท์มันเสียอยู่ก็บ่ได้เบิ่งบ่ได้เข้าใจแต่ไปส้นเขาไปแน่มีส้นเขาบ่น้อย
ครับ สิบเอ็ดสูตรนี่
เขาป่าเขาดงบ่ใช่หรอก
ก็
<laughs>
สามารถดึงเด่นมาได้นะอาจารย์
ดึงได้แล้วแต่นับเบิ่งว่าตัวใดมันเข้าหลาย
ครับ
ตัวใดเข้าหลายเข้าร่องนับได้เนี่ยเนี่ยที่เป็นสูตรเนี่ย
ครับผม
มันถูกแทบทุกงวดแต่อาจารย์อาจารย์บ่ค่อยเสื่อมตัวใดเพราะว่า ดึงไปถ้าถ้าเลขวิ่งบ่ค่อยผิดหรอกเลขวิ่งอะ
อาจารย์
ผิดยากอยู่
ให้ได้สูงงวดมาครับผมสิบเอ็ดสูตรนี่
ข้าวให้ได้ทุกงวดเนี่ยเห็นบางงวดก้อนเนี่ยที่มันออกสองสามอาจารย์มาสามเด้อสามเด้อเนี่ย
ครับ
อาจารย์ให้สามตัวเดียว มันออกสองสามแม่นบ่
ตอนนี้มันเด่นหลายสุดคือเจ็ดบ่ครับ
ครับ เจ็ดมันเกิดงวดที่แล้วมันสูตรสูตรสูตรเดียวกับสูตรไอ้สูตรห้าเลย งวดแล้วมันได้ห้างวดนี้มันได้เจ็ด
แต่ว่าสองก็หลายเด้อาจารย์นี่
สองหลายเลยแต่ว่าสอง มันสิมาบ่สองถ้าถ้ามาก็สองเจ็ดสองห้าแค่นั้นแหละ
ครับ
ถ้ามันหนีไปก็เก้าสอง
นี่นะครับผม เอา
แต่ว่าหาสองไม่ต้องซื้อเด้อ
หาสองจะซื้อซื้อสองหาครับ
ครับสองห้าแล้วก็ อ่าสองเก้าจะซื้อซื้อซื้อเก้าสอง
ครับ อาจารย์กลับให้แล้วครับผม
เพราะว่าไอ้ตัวนี้มันจะได้แคบลงอาจารย์สั้นอาจารย์ไม่ค่อยกลับหรอกอาจารย์
ครับ
มั่นใจอยู่ เพราะว่าไปเสียเส้นตอนในหาหนึ่งอ่ะ
<laughs> ครับ
โอ้ยแล้วหนึ่งหาถึงหลายใบมาโอ้เสียดายอยู่
วันนี้ก็ ตรงๆแหละครับพี่น้องเนาะ
ก็ล่องเบิ้งครับ
ครับ
ตัดไปแต่มาเอาเล่นหลายหัวซอยกันวิเคราะห์
ครับผม
อาจารย์ก็ นั่นอาจารย์ก็วิเคราะห์ไปแล้วก็คือว่าเนี่ย บางบางที่กับพะวง
ครับ
อาจารย์บอกไปเบิ้งของไผแต่เบิ้งแล้วมันคิดว่าไหน ถ้าเบิ้งไงเดี๋ยวว่าตัวโน้นตัวนี้ถ้าไปฟังอาจารย์ก็มันมันหลายคนหลายความคิดเนาะ
ครับผมเมียนอยู่
ร้อยคนก็ร้อยร้อยตัวมันก็ไปอาจารย์ไม่ค่อยเบิ้งหรอกมาเบิ้งไงมันเบิ้งแล้วมันทำให้เสียตัวเห็นว่างวดก่อนนั่น ถ้าเบิ้งเขาเลขไม่ค่อยเข่าเลย
ครับ
เขาลุกไปตัดยิบตัดของบ่เสื้อตัวเองไปเสื้อของผู้อื่นน่ะ อ่ะลองเบิ้งงวด
ลองเบิ่งครับพี่น้องเนาะล่างห้าคู่นี้ตรงๆครับผม
อ่า
ครับ
ถ้า ถ้ามันบ่ผิดมันก็ถูกถ้าบ่ถึงก็ผิดกันนั่นแหละ
<laughs> อาจารย์ขอให้ถือครับผม
แต่ว่าเป็นนักรบย่อมมีบาดแผลบ่เป็นหยังเอาไหมแต่มันผิด
ครับผมเอาครับกลับมาเชียร์กันขอบพระคุณอาจารย์เด้อครับผมวันนี้ ครับผม
ครับผม
สิรบกวนอาจารย์สำนีเด้อครับ
ครับเอาหายไปไว้หายไปไว้
สวัสดี ครับผม ขอบพระคุณครับ
ครับมาครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เอาครับพี่น้องครับผมครับอาจารย์กะ ให้แนวทางเลข ล่างครับพี่น้องเนาะ สิบเอ็ดสูตรครับผม ครับที่อาจารย์ไล่ฟังแล้วครับพี่น้องครับ เอามาที่เลขบนเด้อครับผมอาจารย์ชายแดนครับหลักร้อยหนึ่งกับศูนย์ วิ่งบนศูนย์กับสาม สองตัวบนเจ็ดสองแปดสอง แปดสามเก้าสามครับ มาเลยมาสามตัวบนครับพี่น้องเนาะหนึ่งแปดสองศูนย์แปดสาม ศูนย์เก้าสามครับ ดับหน่วยบนหนึ่งเด้อครับพี่น้อง ไปหลักอื่นได้ครับผม ครับ เลขล่างเพิ่นก็ ให้เลขสูตรมาสิบเอ็ดสูตรครับพี่น้องเนาะ ร่วมวิเคราะห์แล้วเพิ่นก็ให้วิ่งบนอ่าวิ่งล่างเจ็ด เพิ่นให้ล่างมาหาคู่ครับพี่น้องเนาะเน้นตรงๆ สองเจ็ดหนึ่งเจ็ดหกเจ็ด สองห้าและเก้าสองครับ อาจารย์เพิ่นก็ซื้อลอตเตอรี่ในนี่แหละครับผมสองเจ็ดสองห้าเก้าสองครับผม ครับเรียกว่าต้องกลับเด้อครับพี่น้องสองห้าห้าสองบ่ได้ครับผมเพิ่นว่าเพราะว่า อ่าดับหน่วยล่างครับพี่น้องเนาะ พี่น้อง เอฟ ซี หลายท่านก็ โทรมาถามอยู่ครับผมดับหน่วยล่างว่าหันดับห้าหลักหน่วยล่าง เพิ่นให้หลักสิบหาครับผมหมวดว่าหัน ครับเพิ่นก็เลยบังคับเลขคือหาศูนย์ครับผมงวดนี้ ดับหน่วยล่างเก้าด้วยครับพี่น้อง หลักสิบไปได้ครับผม ครับเก้าสองนี่ได้ครับพี่น้องเนาะเก้าหนึ่งเก้าสองนี่ได้เก้าเจ็ดหนึ่งสี่ได้ ครับแต่ว่าจะเป็นเจ็ดเก้าสองเก้า อ่า เจ็ดเก้าสองเก้าหรือว่าหนึ่งเก้าสิบ่ได้ครับผมต้องให้เก้าไปเป็นหลักสิบเพราะว่าเก้าดับหลักหน่วย ส่วนดับหลักสิบคือหาเด้อครับผม ดับหลักสิบคือหา หลักหน่วยไปได้ครับผม สองหาอังสี่ได้ครับพี่น้องเนาะ หาสองบ่ได้เด้อครับผมครับ นี่แหละครับพี่น้องเนาะครับเลข อาจารย์ชายแดนครับเอาถ่ายคลิปนี้เก่ามาเชียร์กะขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีถูกหวยแล้วเงินไปน้ำกันเด้อครับผม ครับ หนึ่งมีนาคมหกสิบแปดสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ